สวัสดีครับผมสวัสดีพี่สู้ผู้สุคนครับผม กะสิโทรเอา แนวทาง ลาวพัฒนาของช่างคมคือเก่าเนาะพี่น้อง เพิ่นกะสิพักเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาเมื่อคืนนี้มันออกกัน เก้าแปดบนล่างก็คือสามเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ล่างสามเจ็ด เจ็ดก็มาตั้งสามงวดเนาะพี่น้องเบิ่ง วันจันทร์เมื่อคืนนี่สามเจ็ด มื้อวันศุกร์มันแม่นนั่น มื้อวันศุกร์มันแม่น เจ็ดห้าแปดเจ็ดจุดจังสัน มื้อวันพุธที่สามก็ยังศูนย์เจ็ดเนาะพี่น้องเห็นบ่ เจ็ดมาสามงวดติดล่ะ เจ็ด ของช่างคมมันมาน้ำกันบาดนี้เลขวิ่ง เมืองเลขวิ่งเพิ่น แปดกับเก้า เพิ่นไปเน้นแปดบัดกอดข้อกันมาเนาะพี่น้องเนาะ กอดข้อกันมา ของช่างคม กี่โทษเอาเพิ่นพักเที่ยงแล้วล่ะติ จักโมงแล้วนี่ เที่ยงยี่สิบละ วันพุธ วันพุธที่สิบ
ไปจะทำเรื่องถึงจะเรียนไม่เลยอยาก
ช่างคมตำลาว
ว่าเสียจริงมากคือถ้าลังเทียถ้ากันกินพริกเนี่ย เอาไว้หนูเดี๋ยวเขาเขาบอกให้ไป เป็นบ้าง ต้องมาช้าผม
โอ้ฝ่า ฝ่ามาทำแล้ว ผู้บ่หลับเนาะ อย่ามานอนเว้นได้ เพราะว่าช่วงพักเที่ยงเนาะพี่น้อง พักผ่อน มีเอ็มซีบ่มีเสียงตอบรับเลย อ่ะพี่น้องถ่ายแป๊บหนึ่งเด้อ อืม อ่ะเดี๋ยวเพิ่นโทรกลับ เอา สวัสดีครับผม
ครับผม
ไปเฮ็ด มาสร้างไปเฮ็ดงานอยู่บ่
ครับ
ไปเฮ็ดอยู่ เมื่อคืนนี่ก็เข้าตะเลขวิ่งเนาะ เอาบ่แม่นเลขวิ่งจากกอดข้อกันมา
ครับผม
เลขพอสร้างคันจะอัน ขั้นเลขวิ่งได้แปดกับเก้านี่มานํกันตลอดเนาะ
ครับผม
มันเป็นนี่หยังเลขวิ่งพอสร้างขั้นขั้นเฮ็ดได้แปดกับเก้านี่ว่ามันทุกงวดเลยล่ะอัน มานํกัน
ครับผม
กอดข้อกันมา ให้แปดสามมันออก สามเจ็ด
ครับ
เอาเอาไม้เลขวิ่ง กอดข้อกันมาเอาไม้พอสร้างจับ เลขเลขวิ่ง
วิ่งเก้ากับศูนย์
เดี๋ยวได้พันได้เขียนอยู่ดิ
บ่
ลืมเขียนนั่นไว้
ครับผม ข้าไปกินข้าวอยู่
ไปกินข้าวบ่
ครับ
อืม วิ่งเก้ากับศูนย์ตี
ครับผม
เก้ากับศูนย์นี่หนักตัวใดนี่
หนักศูนย์
อืมหนักศูนย์ตี
ครับผม
ก็เรื่องของเขาเราไม่เขาเขา เรื่องของเขา
เลขกัน
เลขติด
เลขติด
สามสี่ห้า
สาม สี่ห้า
ครับผม เก้าสาม
เก้า เก้าสาม
ครับ เก้าสี่
เก้าสี่
เก้าห้า
เก้าห้า
ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
ครับศูนย์สี่
ศูนย์สี่
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
ครับผมสามตัวหกศูนย์สาม
หก ศูนย์สาม
ครับผมห้าเก้าสี่
ห้า เก้าสี่
เน้นศูนย์สี่กับศูนย์ห้า
เน้นศูนย์สี่ศูนย์ห้าที่
ครับผม
เน้นศูนย์สี่ ศูนย์ห้า
ครับผมสามตัวห้าเก้าสี่
ห้าเก้าสี่ เลขวิ่งนี่ เลขวิ่งบนล่างนี่เก้าเก้ากับศูนย์เนาะ
ครับผม
เน้นศูนย์ เลขประกบเป็นสามสี่หาเนาะพอสร้าง
ครับผม
จับคู่กับเก้าสามเก้าสี่เก้าห้า
ครับ
ศูนย์สี่เอ้ยศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้า
ครับผม
ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้า
ครับผม
เน้นศูนย์สี่ศูนย์ห้า ส่วนส่วนเลขสามตัวนี่
ครับผม
ห้าเก้าสี่เป็นตัวเน้นเนาะ
ครับ
ตัวร่องนี่ก็คือ หกศูนย์สามเนาะ
ครับผม
อ่ะพอสร้างขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับครับ
มาพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเด้ออันนี้ของเก่าเข่าตะเลขวิ่ง เลขวิ่งกอดข้อกันมาดีดี เนาะพี่น้องเนาะ พอสร้างเป็นเบาบ่หลายเบาบ่เก่งดอกพี่น้อง พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา ถ้ามากระจัดตะขัดกระพาน นี่แหละตัววิ่งเพิ่นเน้นที่ศูนย์นี่แหละ ส่วนตัวเน้นก็นี่แหละนี่ ส่วนตัวเน้นจับคู่ของเพิ่นก็เลย ศูนย์สี่ศูนย์ห้านี่แหละตัวเน้น นี่ละสามตัวเน้น ตัวไปรถพี่น้อง งามบ่งามก็ตัวไป ขอแต่ว่าได้ตัว เอาพี่น้องเขาจะไล่ตาออกก่อน เอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม ถ้ามักกระจัดตะขัดกระพานเด้อ ไม่ชอบก็ผ่าน ขอบคุณพอสร้างหลายๆครับผมเอาโชคมันเฮงๆปังๆกัน กดไลค์กดแชร์นี่เด้อพี่น้องไอ้กดไลค์กดฟรีบ่ได้เสียเงินเสียค่าเมียงดอกกดแน่ เอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม